ทีมงานวันนี้มาเลี้ยงอาหารกลางวัน คิดไว้ว่าจริงๆอ่ะตั้งใจอยากจะเอาของมาแจกเยอะกว่านี้ แต่ว่าเมื่อวานพี่แอนก็มีงาน แล้วก็ตีรถมาจากกรุงเทพเอาวันนี้มาถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้นอน แต่ว่าก็เลยเตรียมแบบแค่ขออนุญาตเลี้ยง อาหารกลางวันไว้อีกสักมื้อหนึ่งพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมอบทุนให้กับท่านผู้อำนวยการไว้นะคะ ก็จัดเต็มเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจสิน้ำมันเท่ากันได้ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เป็นทีมงานที่จากขอนแก่นเลยมาทำกับข้าวให้พวกเรานะคะ ขอให้ทุกคนกินให้อิ่มเลยนะ กินแบบเยอะๆเลยนะ ใครไม่อิ่มก็คือแบบเบิ้ลได้เลยโอเคไหม แล้วเดี๋ยวมีขนมมาแจกให้ด้วยเอากลับบ้านไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแจก ทุนการศึกษา ก็ไม่แน่อาจจะได้ครบทุกคนจะได้ไม่ต้องน้อยใจเนาะนะคะ โอเค ใครดื้อ อยู่ปอไหนเนี่ย ชื่อหยังเนี่ย ชื่ออะไรครับ ฮะ ทันนะ ทันว่าอยู่ปอไหนครับ อนุบาล 3แล้วเหรอ มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีแฟนด้วย โอ้โห เรียนเก่งไหม เหรอ
ชาประเทศไทยที่มีคือชายโย
ชายโยใช้สามครั้ง
ชายโย
อีกครั้งหนึ่ง
ชายโย
โอเค เอาไหว้พระก่อนไหว้พระสวดมนต์ไหว้ สาธุกราบ กราบ แล้วที่ กราบ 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 <laughs> ถ้าเห็นคุณครูเดินมาทำยังไง
สวัสดีค่ะครู
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน แล้วทีนี้ สมมติว่า มีคนเดินมาแล้วเห็นแล้วทักหนูอ่ะพี่พลอยสวยจังเลยพี่พลอยพูดว่ายังไง
สวยจังเลย
อ๋อสวยจังเลยสวัสดีค่ะ แล้วว่าสวัสดีตอนเช้าทำยังไง good อะไรนะ ตอนเช้าสวัสดี อ่ะ Good morning อ่ะน้องเพชรน้องเพชรสวัสดีตอนเช้าพูด good อะไร
Morning.
Good morning, how are you?
แล้ว แล้วถามอะไรนะ What is your name?
แอบเย็บอยู่เย็น
My name is
ไม่เย็นดี
พลอยปุริสาย ใช่พูดไหม
ไม่
เอาแล้วหนูชื่ออะไรอ่ะลูก
ชื่อพูดบอดิง
อ๋อพลอยปุริสาย
เอา Good morning ไง
อ๋อ Good morning แล้วทีนี้แล้วป่วย <laughs> แล้วพ่อชื่ออะไรลูก พ่อบอยอะไรนะ พูดก่อน
นักเพชรผู้หญิงชายครับ
อุ้ย โอ้น้องเพชรปุริสิริชัยแล้วหนูพ่อชื่ออะไรลูก เอาถามพี่พลอยก่อน
เอ็นออจะอยู่ที่บอยครับ
อ๋อแอนอรดีพี่พลอยครับเอาพี่พลอยจำไม่ได้เหรอ
พี่แกดูนี่นะ เอ็นออจะเจ
เออ
แต่
นามนี้
ดูนี่นะ
ต้มเจ็บไหม
ไม่เจ็บ ให้จับให้หนูด้วย
ไม่เจ็บ อ่ะหนูด้วยอ่ะ หนึ่งสองชับโอ้เจ็บไหมคะ เจ็บค่ะ
เขาทำแบบ
ข้างไหน เสร็จแล้วเราไปเรียกแม่กันเสร็จแล้วแต่งตัวเรียบร้อยแล้วไปเรียกแม่ในห้องนะคะ แม่เสร็จยังคะ
แม่เสร็จแล้วค่ะ
ไปแล้วนะหนูไปแล้วนะแม่ แม่หนูไปแล้วนะ แม่เสร็จยังคะ
แม่เสร็จแล้วค่ะ แม่ก็ไม่เจ็บ
ไม่มีเสียงเลยเหรอลูก ไม่มีเสียงตอบรับ
แม่ อยู่ไหน ไปแล้วนะ
พลอยไปแล้วนะแม่ เอาขึ้นไปดีๆลูก
แม่
เอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
ไม่อยากเลย
เอาไม่ตอบไม่ใช่ไม่เรียกไม่แม่ไม่ตอบเลย
แม่ไม่ตอบเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ได้ไปเรียกกันไปเรียกแม่ ตะเอ๋ แม่จ๋า
แม่ตา
แม่อาบน้ำเสร็จยังคะ
อาบน้ำเสร็จยังคะ
ไม่มีเสียงตอบรับเลย ไม่มีเสียงตอบรับเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเจ็บตูดโอ้โหเจ็บตูดนะ ไปเลยแม่พาขึ้นไป แม่พาขึ้นไปเร็วๆ
ไป
เพราะว่ายายจะอาบน้ำ
ไป
ไปเลยค่ะ โอ้พี่เร็วๆแบตแม่จะหมดแบตยายจะหมดแล้วเนี่ย เร็วๆๆๆๆๆ พี่พลอยขึ้นไปแล้วน่ะเร็วๆพี่พลอยจับดีๆนะลูกจับดีๆนะคะเดี๋ยวมันตก ค่ะเดี๋ยวมันจะตกนะลูกนะไป ไก่แล้วกระต่ายไม่รอเต่าอ๋อ คือนิทานเรื่องเต่ากับกระต่ายเอ้ยหยุดหยุดหยุด stop พี่พลอยห้ามทำพี่พลอยไม่ได้ไม่ได้ดากมันจะ นี่จมูกตูดไม่ใช่ดาก <laughs> ตูดมันจะพัง ใช่ ไปเรียกแม่เร็วเรียกแม่เร็วไปเรียกแม่เร็วค่ะ เรียกยังไงเคาะก่อนนะอย่าเพิ่งบิดนะเคาะก่อน ไม่หนูเคาะก่อนลูกหนูเคาะก่อน หนูเคาะก่อน <laughs> แม่ขา
แต่ดูนี่
ไหน ดูสิแม่เสร็จยังคะถามก่อน
แต่ดูนี่
ไหนดูอะไรลูก โอ้โห น่ารักสุดๆอ่ะ อุ้ยนั่นไงแม่มาแล้วปะ เดี๋ยวยายจะอาบน้ำแม่เสร็จยัง <laughs> เดี๋ยวแม่อาบน้ำนะ โอเค โอเค โอเคค่ะ ไปชาร์จแบตก่อนแบตหมดพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปบน เอาลงมาให้ก่อนหน่อยค่ะ
โอเคได้ค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยว